เว้ยตัวต้นไม้อ่ะ
ยากจริงไอ้เหี้ย กูยิงไม่โดนเลยเมื่อกี้ตัวแม่งแตกไอ้เหี้ยแล้วไม่เละ แตกเละมากอะ
<laughs>
เอ๊ะ
บอกแล้วเป็นนักแข่งเนี่ย Predator นะงานแสงสว่าง เฮียนั่นใครอ่ะ
ไอ้ เจ้าของออฟตัสไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้นั่นใส่แว่นกรองแสงมาด้วย
ลงไหนดีหนา
หาย ตรงไหนเออ ตรงไหนตรงนี้ไงรออะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ไปเด
สตองโฮก็สตองโฮดี
ต้องใจ
เอาเหี้ยเอา
ฮะ
เหี้ย motherfucker
เอา
เยอะโห
ฮัลโหล
ไป รูแข่งเข่ง
รูเบิ่มเบิ่ม
เอ้ย ปืนกู
เฮ้ยแม่เฮ้ยแม่มึงไอ้เหี้ย ไม่มีใครมาเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยว
เหงาจัด
นี่เกรฟมาเกอร์
ปืนเป็นของกู หึ ยิงใครอะ มีบอทเหรอ
ยิงยิงบอท
ไม่มี
ทำไมมันไอเบสอ๋อเหรอ
ยิงเล่น
โหยน่าเหี้ย
เอาเอาไหมอ่ะ ยิงนะแบบเหมือนมีคนเยอะ มีอยู่แค่สองคนเลยตึก
มันเดือดไอ้เหี้ยไม่ใช่
ทำให้มันวุ่นวายทำให้มันวุ่นวายมันจะได้ดูแบบมีอะไรน่าตื่นเต้น
<laughs> โอเค
ไม่มีกระสุน
กูก็ไม่มีเหมือนกันโอเค
คือกูยิงได้แม็กเดียวกูหมดตัวแล้วนะ
โอเค โซซานโดล่า
ปล่อยมันนั่นแหละมันเก่งอยู่แล้ว
โอเค
กูเห็นนักแข่งมอไซค์แม่งถือล็อกวูดแล้ววิ่งไป
ว่าไม่ถือ ถือแฉลงฮะใครเปิดแบ็คไซด์วะน่ะ
ไอ้ยอด มึงว่า เอ้าไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่นิสัยเสียนะ
มีคนเปิดแบ็คไซด์รีบไป เข้า
ลากกู
ช่างแม่งมัน
อ้าวไอ้เหี้ย
เอาแม่มัน
ไม่แบ็คไซด์คอมพิว
ไม่มี
ไอ้เหี้ยไวยังอ่ะ
มันเคลียร์ไวจังวะ
บอสบอส เฮ้ยคนคน
อุ้ยโอ้โหไอสัตว์ล็อกบูด
เดี๋ยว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 
โอ้ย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 
โอ้โห
What เฮ้ย
เย็ดแม่ล็อกวูดไอ้สัส ล่วงหมดเลยเหี้ยโดนล็อกวูด ไอ้เหี้ย
โหแม่งมันตี้ลูกซองทั้งตี้อะไอ้เหี้ยแม่เย็ด ของขอร้อง
เหี้ยอะไรล็อกวูดเนี่ยฮะ nerf นะ nerf กันนะ เหี้ย
โอ้ยก็รอดไง เกือบตายนั่นน่ะ
เฮ้ยเก่ง เก่งไป
มอนรอดเหรอ
มาดิ
ไม่รอดไอ้สัตว์
ไอ้อ่อนแอว่ะอ่อนแอว่ะ เฮ้ยมอนดูดิมีคนอ่อนแอว่ะ
<laughs> โอ้ยโยโอ้
โอ ตาย้ตายตายไม่ไหวไม่ไหว
ยโอ้ย คนล้มอย่าซ้ำไอ้สัตว์
ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยนะครับ
มาแล้ว
โอ้ยรอด
โอ้ยอ่อนแอคนเดียวโอ้ย
รอดไอ้ ไอ้รอดยอดว่ะเฮ้ย
โอ้ไอ้หน้าหี
เฮ้ยมึงด่าเพื่อนด้วยเหรอแย่ว่ะ <laughs>
เอ้ยเขารอดกันหมดน่ะ
โอเค
อืม
อ่ะอ๋อ
อ่าฮะ
มีคนโยกู
มอตราสไตรค์
โอเค
ไหน
รอดแล้วยังไงก็รอด เอ้าโหลดเอาดรอปด้วย
เอาดับใกล้ด้วยเฮีย เอาคนมาเดี๋ยวดู เย็ดกูช่วยไม่ได้
น็อกหนึ่ง
ยิงยิงให้ตายเอาเอาให้ตายแล้วก็ออกมาเลย
โอ้ยสวย
ได้ไหมตายได้หรือว่าตายเอง
มันมีคนละอีกมีอีกตีหนึ่งมั้ง โอ้โห กูไม่มีเกาะนี่หว่า
ไม่
มันซ้ำกูเฮ้
ไอ้ไม้ตัด
เฮลยูเฮลยู
ไม้ไม้ตัดไอ้สัตว์
กูโดนเหี้ยอะไรเนี่ย
เข้าขวาเข้าขวา เห็นปะ
ทางกูเหรอ
มอนใช่ใช่
ไม่
มันไปหามึงแล้ว
เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ไอ้ยาลอง
โอเค
มันขับรถมา
โอ้ โหล็อกกูดไอ้เหี้ย
อือหือตัวเหี้ยเนี่ย
มันล็อกกูจริงๆใช่ไหม
ใช่
โอ้ยสัตว์ เหี้ยตัวแม่งอย่างมืดแต่มองไม่เห็นเลย
แบ็กนัวไอ้เหี้ย
อืม
เหี้ย skin นี่อย่างโกงเลยไอ้เหี้ย
แน่นอนอยู่แล้ว
เหี้ย skin มันเหี้ยจัดเลยอะ
โอ้ไอ้เหี้ยแล้วทีเนี้ยแม่งมองยากกว่าแบ็กนัวอีกอะไอ้กิ่งไม้อะ
กูมองไม่เห็นเลย มันเหี้ยเกินไปปะ
ไม่ต้องเล่นกันแล้วระยะใกล้อ่ะ เฮ้ย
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 เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรวะ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมันไวจังวะ
ไอ้เวฟบอกไม่มีตังค์ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย มึงอย่าเชื่อไอ้คำพูดไอ้เหี้ยนี่มาก
หมดแหละ
โอ้โห
มึงอย่าไปเชื่อมันมาก
กู กูพร้อมจะอดตายได้ในเดือนเนี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย
หกยูโรป่ะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เบส
ฮะอะไรนะ
คนข้างๆรู้ปะเนี่ย
ไม่รู้
อ้าวกูไปเรื่องฟ้องละ
เหี้ยแล้ว
มันฟ้องไปก็เท่านั้นแหละ
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้ตั้งกินมาม่าเดือนของมึงใช่ไหม
ใช่ มันไม่เกี่ยวกันไงอันนี้มันเป็นส่วนที่แบบคุณจะใช้อะไรก็ได้ไง
อ่า
อ๋อมึงลงไหนกันแน่เนี่ยไอ้เหี้ย
ลงนู่นกู mark ไว้ตรงไหน mark ไว้ตรงนู้น
นี่มันมาไว้ตรงนี้
อ้าวไอ้เหี้ยนี่สัก
ฮะ
<laughs>
ที่สักที่
เอาตรงนู้นก็ได้เอาตรงนู้นก็ได้เอา
เอา ทีเบสนะ
ไอ้เหี้ย เออ
ไอ้เหี้ย เฮ้ยมีมี
อะไรวะ กูงงว่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยกูแบบเห็น
กูงงมากเลยตอนนี้
ข้างบนหัวเราไปทางไหนนะไปไปเมืองนู้นเหรอ
มีปะน่าจะมีอะไรไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเขา ลง
เหี้ยอะไรวะงงว่ะ
ดื้อๆ ไอ้เหี้ย
<chuckles> ไม่ให้ไป
เหี้ยควันขึ้นแล้วไม่ไม่ขี่แล้ว
<chuckles> เฮ้ยเฮ้ย ไอชุดแดงนี่เด่นอย่างวะไอ้เหี้ย <chuckles>
เออมันเด่นมากเลย
เฮ้ยเอาเอาเอาฮอไปเอาฮอไป
ในเฮลิคอปเตอร์อยู่นะ
Black Site มันน่าจะเปิดแล้วไอ้เหี้ยมันมีคนยึดมันมีคนยึด Stronghold
เอาเบสไม่นึกว่ามึงเอามึงเอาอีกเซตยังไงเนี่ย
นี่อ่ะเคลียร์แล้วไอ้เหี้ย
นี่ครับครูรอดูก่อน
กด bounty เลย
แล้วใครลงแถวนี้วะ
กด bounty เลย bounty ว่า
เออ เฮียฮอ ไอ้คนเขาฮอไว้ใจได้วะเนี่ยเออมึงลงโอ้
อ่ะ
ไอ้เหี้ยเบสเนี่ย
ไอ้ควายเบส ไอ้เหี้ย
What the fuck What the fuck
ลงเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
ไปไปไปเอา bounty ไปไปไป
ใครสอนมึงใครสอนมึงจอดฮอนะฮะไอ้สัตว์มึงเรียนไหนมาเนี่ยไอ้เหี้ย
สอนขับขึ้นไม่สอนขับลงนี่
<chuckles>
เอ้ยแล้วเมื่อกี้เขาทิ้งมันลงมาดื้อๆเลยยอดไอ้สัตว์เหี้ยลงมา
เฮ้ย
ไหนวะ
หน้าเลยไปข้างหน้าเลย เห็นมอเตอร์ไซค์จอดปะ
เฮ้ยซ้าย
ฮัลโหลมันไปไหนมันไปไหนกันอ่ะ บอกมาเอา bounty อ่ะ
อ้าว อุ๊ยหูเกือบ
เฮ้ยโอ้โนมองไหนบ้าน
ต้องไปช่วยพวกนู้นใช่ไหมเดี๋ยวชิบหายแล้ว precision ลบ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 
รอบรอบ เหี้ยแล้ว
บ้านนี้มีคน
โอเค อะไรวะ
อ๋อข้างบนรถรถเอามีคนปะ
มีมีเมื่อกี้ไปฝั่งนู้นนะ
โอ้ย เหี้ย
Your team made it to the safe zone. Time's up. Contract failed. Your squad mate is in the gulag now.
เหี้ยปืนแม่งยิงยากว่ะ
If they survive, they redeploy.
ไม่ ได้
มอมีคนเอ้ยฟิลไปหามีคนไปหา
โอ้โหเฮียแม่ skin เฮียนี่แกสัตว์กูมองไม่เห็นอ่ะเย็นแม่
ตึกมึงมีเหรอฟิล
ตึกกูมี
เวทซ้าย
อ่ากูเห็นอยู่ซ้ายกูเห็นอยู่แต่ว่า
เว้ย กูเห็นแต่ต้นไม้ไอ้สัตว์เย็ดแม่ skin เฮียอะไรเนี่ย
ฟิลลงมาตึกกูได้นะเพราะว่ามีคนไปชาร์จมึงอยู่
มาแล้วว้าว
หนีเลยหนีเลยฟิลหนีเลย
อืม
เว้ยไหนดูปืนดิอะไรวะ
<laughs> ไอ้ยอด
ใครวะ The fuck
สู้ๆนะ
ไอ้เหี้ยไอ้เด็กเหี้ย
เอ้าไอ้เชี่ยบั๊กเลย
อืม
อ๋อมันเป็นเฮดแคมนี่ว่ะตกใจ
เดินไปร้านค้าเหรอ
ก็นี่ร้านค้า
ไม่รู้ เฮดแคม
อย่า
ฮะอะไรยาอะไรวะ
ดักไว้ก่อนพูดไปงั้นแหละ
อะไรวะ
เอ
ย้อนชุบกู
ไม่เข้าใจเลย
อแล้วก็ไอ้ยอดก็ลงมา
ชุบก็เป็นทอด
ลง ลงมาปุ๊บกูดิ่งเลยกูดิ่งกูตายอือแหละเร็ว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 
ใครมีตังค์อะไอ้ฟิลโยนตังค์เลย
เร็วเร็วเร็ว กูโยนทิ้งไว้เลยอ่ะใครจะซื้อก็ซื้อ
ๆโยรีบโยนนะไม่ใช่ไม่ใช่นี่นะสัตว์
มันกดมันกดดอกทีเดียวได้แล้วไม่รู้อ่ะ
กด R
ภาษาไทยอะ
เร็ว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 
เออ
<laughs>
ไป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 
มา
เฮ้ยเหี้ยอะไร
ไปไปไปเข้าวงก่อนไอ้เหี้ย
ขึ้นมา
ไปแล้วไปเจ็บโอ้โห
เร็ว
เฮ้ย
เจ็บชิบหาย
นู่น
Loadout drop headed your way.
ตึก ตึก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 ไหนวะ
Gas is inbound.
ตึก ตึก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 โต๊ะตึกตึก
Marking new safe zone.
แล้วกูปายังไงให้มันขึ้นข้างบนหลังคาวะน่ะ
โอ้ยอุ้ย what the fuck
อย่าทับหัวกูนะ
Supply crates are restocked. Advise you load up now.
โหเดือดมากตึกที่นี่
เฮ้ย
ดึกมากแต่
โอ้
เอ้า
กูด้วย
ไม่ไม่ใช่หลุดเอาเรา
ไม่ใช่
เออโอ้โห
เดี๋ยวไปปาดให้แล้วนึง
ฟิวโหลดมึงอะโหลดมึงอะปืนโหลดมึงอะ
ของของฟ้าปืนโหลดเราอะ
ใช่
ใช่
ไอเบสไอเบสเพื่อนรอกูก่อนไอเบสรอก่อนเพื่อน
ได้ได้
Got gas moving in.
วงบีบแล้ว
twenty-five are still active in the A O.
เพื่อมึงเลยเพื่อนเพื่อมึงเลย
I be back bitch
Advise you move to the safe zone now.
บิช
ไอ้ยผมปืนนี้ปืนนะเออไปเลย
Now it's a ghost town.
เออเอาเอาไปเลย เออเอาไปเลย
ไอ้วงวง
มันมีคนอยู่กลางสะพานมันรอล่อเราอยู่
ไม่รอล่อเรามันบวนอยู่
ไม่มีกระสุนไม่มีศูนย์
กูมี precision ไล่อยู่อะเฮ้ยขวากูมีขวากูมีคน
อือหือ
Enemy buy station incoming.
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
อ่ะ
โอ้ยเฮ้ยลูกซอง
อุ้ยไอ้เหี้ยต้องไปโอ้โห
เอ้า เอ้าไอ้เหี้ยกูหลุด
ฮะ
เออกูหลุด
เบสชุบไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปย้อนไปไป
อ๋อไอ้เหี้ยเลิกไอ้สัตว์กูหลุด
Not hard out there. Return to base for debrief.
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ แอล เอ็ม จี รูดหมดสามตัว
ไม่พูด